กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ที่โต๊ะของเขา ในตอนนั้น เขากำลังท่องแอปซื้อขายสินค้าอยู่ เมื่อเขาใช้นิ้วเลื่อนเลื่อนไปบนหน้าจอ จู่ๆเขาก็ได้พบเข้ากับ สินค้าพิเศษที่เขาแทบไม่อยากจะเชื่อว่า จะสวยและทำได้เหมือนมากขนาดนี้ และในตอนนี้สินค้าก็มาถึงมือเด็กหนุ่มคนนั้นแล้ว แม้จะต้องเสียเงินมากเป็นจำนวนหนึ่งก็ตาม แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธที่จะซื้อสินค้าชิ้นนี้ ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าสินค้าชิ้นนี้คือสิ่งที่พิเศษยังไงล่ะ อีกอย่างถ้าพลาดแล้วก็อาจจะหาไม่เจออีกเลยก็ได้ หลายๆครั้งก็แอบคิดนะว่าเรานี่มันเป็นปีศาจแห่งการใช้จ่ายเงินชัดๆ ก็คิดอยู่หรอกว่าจะให้สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าสุดท้ายของการช็อปออนไลน์ในช่วงนี้นะนะ เอาละ ว้าว มีไส้เดือนเต็มไปหมดเลย ในใจลึกๆก็อยากให้มีของแถมสักนิดอะนะ แต่ช่างเถอะใครสน มาเริ่มที่ของหลักกันเลยดีกว่า เป็นครั้งแรกที่ซื้อฟิกเกอร์ออนไลน์ ก็ต้องระมัดระวังกันสักนิด กล่องเคลียร์ เราจะได้เห็นสินค้านี้กันในอีก สาม สอง หนึ่ง ทาดา นี่ไงล่ะ สิ่งที่เราต้องการ ในที่สุดก็มาถึงมือแล้ว เย้ ส่งไวกว่าที่คิดนะเนี่ย เอาจริงๆ มาหลังฝนซะด้วย จริงๆที่แอบมองอยู่ด้วยก็เป็นเอลซ่ากับอันนาของภาคแรกอะนะ แต่มองไปมองมาก็เออไม่ไหวไม่ไหว ขอผ่านก่อนดีกว่า จริงๆก็ว่าจะไม่ซื้อสักตัวแล้วนะ แต่เลื่อนไปเจอตัวนี้พอดี โอ้โห ราคานี้ แหลมครับ กดสั่งซื้อด่วนๆ ประเด็นคือสวยถูกใจด้วยไง ว่ากันว่าคนที่เข้าวงการฟิกเกอร์เข้าแล้วออกยาก แต่มันจะไม่เกิดขึ้นกับผมหรอก เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าผมเข้าวงการมังงะแล้วยังไงล่ะ <laughs> เรียบร้อย และเวลานี้ขอเชิญทุกๆท่านพบกับ ราชินีเอลซ่าแห่งแอเรนเดล ราชินีเอลซ่าแห่งแอเรนเดล ว้าว สวยงามตามปก ไม่สิ ต้องบอกว่ามากกว่าปกซะอีก กล่องรู้สึกหนาๆนะ แต่ว่าบาง ความคมชัดและสีสันนี่สุดยอดครับ ประทับใจมาก เกินคาดนะเนี่ย เอาจริงๆ ก็แอบคิดอยู่ว่าจะมีรอยยุบหรือยับตรงมุมกล่องอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มี elegant จริงๆ very elegant สวยงาม